สวัสดีชาว biker ทุกคนอีกรอบครับกลับมาเจอกันรอบดึกวันนี้ผมจะมารายงานผลการฝึกซ้อม MotoGP ที่สนามสุดท้ายบาเลนเซียนะฮะในสเปนให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับถึงผลการซ้อมในรอบนี้ว่ามีความแตกต่างแล้วก็จะสามารถตามต่ออะไรกันบ้างในพรุ่งนี้นะฮะทุกคนสังเกตเห็นว่าเวลานั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก FP1 พอสมควรเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฮะในรอบ FP1 เวลาสายๆนะครับในเวลาที่บาเลนเซียที่สเปนนั้นฝนตกลงมานะครับก่อนที่จะทำการฝึกซ้อมทำให้นักแข่งทุกคนจะต้องเอายางฝนลงไปกดเวลา เลยทำให้กดเวลาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่จากนั้น3ชั่วโมงผ่านไปนะครับตกมาในรอบบ่ายนะฮะตามเวลาท้องถิ่นเวลาบ้านเราก็ประมาณ2ทุ่มนิดๆเนี่ยแดดแรงจัดเลยทีเดียวนะครับพื้น track ก็เลยแห้งสนิทนักแข่งทุกคนก็เลยเอายาง slick ลงไปกดเวลากันได้ setting ก็มีทั้ง soft soft นะครับ soft medium หรือจะเป็น medium soft หรือจะเป็น medium ทั้งหน้าและก็หลังนะครับเวลากดออกมาได้เร็วสุดโดยแจ็คมิลเลอร์นะครับ1นาที 30.927 ดังนั้น10คันแรกที่มีรายชื่อเข้ามาหัวกระบวนตอนนี้อาจจะเรียกว่าได้เข้าไปใน Q2 รอไปเรียบร้อยแต่ย้ำทุกคนนะครับว่าในรอบนี้ไม่ใช่มีแต่เพียง 3-4 คันแรกนะครับที่การันตี Q2 ในพรุ่งนี้ยังคงเหลือรอบ FP3 อีกรอบผมเข้าไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับในพรุ่งนี้ที่สนามบาเลนเซียนั้นแดดจะแรงจัดในช่วงจากเรียกว่าเอาง่ายๆว่าไม่มีโอกาสที่ฝนจะตกนะครับโดยเฉพาะในช่วงสายๆที่จะตรงกับ FP3 เนี่ยเรียกว่าพื้น track น่าจะแห้งสนิทนะฮะดังนั้นเวลาที่กดมา1นาที 30.927 ของแจ็คมิลเลอร์ผมเข้าใจว่าน่าจะถูกกดลดทอนต่ำลงไปอย่างน้อยวินาทีกว่าๆแน่นอนนะครับดังนั้นใน 21 คันวันนี้ไม่มีใครที่จะเรียกว่าอยู่ในอันดับเดิมแน่นอนนะครับอันดับจะสวิงกันทั้งหมดไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ไปไหนในพรุ่งนี้นะครับรับชมทางช่องสปอร์ตทีวีได้เวลาประมาณสัก 4 โมงกว่าๆนะครับเราจะได้ทราบได้ตัดสิน 100% ว่าใครจะได้เข้าไปใน Q2 แต่ตอนนี้นะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์เดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ฟังนะครับ21 คันแรกที่เข้ามาวันนี้ทำไมถึงมี 21 คันนะครับเพราะว่ามาร์ค มาร์เกซไม่ได้ลงนะฮะแล้วเรปโซฮอนด้าก็ไม่ได้ส่งสเตฟานบัตเดิลนะครับลงแข่งทดแทนในสนามที่ผ่านมาเราจะได้เห็นนะครับว่า test rider หมายเลข 6 นั้นลงแทนมาร์ค มาร์เกซแต่ในสนามปิดท้ายที่บาเลนเซียตรงนี้ ไม่ได้ส่งลงนะครับก็เลยมีแค่ 21 คันนะครับ อันดับที่ 1 ครับแจ็คมิลเลอร์หมายเลข 43 ของดูคาติฮะอันดับที่2โพสบากาโลหมายเลข 44 ของเรปโซฮอนด้าคันที่ 3 นะครับเปโก้บัญญาย่าหมายเลข 63 ของดูคาติคันที่ 4อาเร็กลินหมายเลข 42 ของซูซูกิคันที่ 5 ฮอเฮมาตินหมายเลข 89 ของพราแม็กดูคาติคันที่ 6 ทากากินาคากามิหมายเลข 30 ของ LCR Honda คันที่ 7 ยูอานเมียหมายเลข 36 ของซูซูกิคันที่ 8 แบรดบินเดอร์หมายเลข 33 ของ KTM คันที่ 9 แองเดรโดวิโซโซหมายเลข 4 ของ SRT Yamaha คันที่ 10 โยฮันซาโก้หมายเลข 5 ของพราแม็กดูคาติคันที่ 11 ฟาบิโอ ควาตาราโรหมายเลข 20 ของ Yamaha คันที่ 12 อเลซิกเอสปาโกโรหมายเลข 41 ของอาปิเลียคันที่ 13 ฟรังโก โมบิเดลี่หมายเลข 21 ของ Yamaha คันที่ 14 อเล็ก มาเกสหมายเลข 73 ของ LCR Honda คันที่ 15 ดานิโล เปตุชีหมายเลข 9 ของ Tech 3 KTM คันที่ 16 อีเกล เรโคนาหมายเลข 27 ของ Tech 3 KTM คันที่ 17 มิเกล ริเวล่าหมายเลข 88 ของ KTM คันที่ 18 มาริวินยาเลสหมายเลข 12 ของอาพิเลีย คันที่ 19 อิเนีย บาสซินินีหมายเลข 23 ของ Ducati เอสปอนโซรามาคันที่ 20 ลูก้า มารินีหมายเลข 10 ของ Sky VR 46 คันที่ 21 ปิดท้ายวาเลนติโน รอสซี่หมายเลข 46 ของ SRT Yamaha นี่คือ 21 คันและ 21 คันทั้งหมดนะครับที่ลงฝึกซ้อมนะครับในรอบ FP2 ตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเวลาถูกกดลงต่ำเพราะว่าทุกคนนั้นใช้ยาง slick นะครับพื้น track จริงอยู่นะครับว่ามันแห้งถึงขนาดที่ว่าใช้ยาง slick ลงไปได้นะครับแต่ในบางโค้งบาง sector นั้นยังมีความชื้นสะสมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในโค้งที่2นะครับเราจะได้เห็นว่านักแข่งหลายคนก็มาพลาดพลั้งกันตรงนี้กันเยอะนะฮะมีการล้มเกิดขึ้นก็บ่อยครั้งนะครับแต่การล้มทั้งหมดก็ไม่ได้ว่าทำให้นักแข่งทุกคนที่ล้มนั้นบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับรถก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายด้วยก็เลยทำให้เรียกว่าพอล้มปุ๊บก็สามารถที่จะกลับเข้าพิทแล้วก็ไปเอารถคันใหม่ลงไปกดเวลากันได้นะฮะทุกคนได้เห็นความยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งของ ดูคาตินะครับรอบนี้นำทีมโดยแจ็ค มิลเลอร์นะครับแล้วก็เป๊คโก้ก็มาคันที่3แล้วก็เป็นความยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งของโพสปาการโรนะครับหมายเลข44ของเรปโซฮอนด้านะครับที่จะพาตัวเองขึ้นมาติด top 3กันได้แต่กลายเป็นว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือแชมป์โลกของเรานะครับฟาบิโอ ควาตาราโรการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นทั้งในสนามเปียกหรือจะเป็นในสนามแห้งเนี่ย เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถที่จะกดเวลาได้ตามที่มาตรฐานเดิมเคยทำเอาไว้นะครับรอบนี้แม้ว่าจะสามารถที่จะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับแต่กลายเป็นว่าในช่วง 3-4 นาทีสุดท้ายนั้นก็ทำให้โดนคนอื่นนั้นเรียกว่ากดเวลาแซงไปได้อย่างเรียกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้พรุ่งนี้จะต้องมาวัดนะครับว่าทีมงาน Yamaha จะแก้ปัญหาให้แฟบอย่างไรกันบ้างนะครับในช่วงของ FP3 นะฮะ ที่เราดูรายชื่อนะครับที่เซอร์ไพรส์จริงๆก็คงน่าจะเป็นในส่วนของหมายเลข4นะครับอังเกโดวิโซโซสามารถที่จะกดเวลามีรายชื่อเข้า Q2 ไปนะครับกดมาคันที่9นะครับน่าสนใจนะครับในขณะที่เพื่อนร่วมทีมวาเลนติโน รอสซี่นั้นสงสัยจะเขินกล้องไปหน่อยหรือเปล่าฮะวันนี้กล้องจับเยอะมากครับพ่อหมอเป็นสนามสุดท้ายของเขานะฮะเลยทำให้กดเวลาไม่ได้นะครับก็ล่วงลงไปอยู่อันดับบ๊วยนะครับ เวลาตามหลังผู้นำอยู่ก็น่าจะประมาณ1นาที1จุดไม่ใช่1นาทีนะ 1.3 วินาทีนะครับก็ถือว่าไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่นะครับทุกคน ตามที่ผมได้แจ้งทุกคนไว้นะครับว่าเวลานั้นไม่ได้การันตีอะไรนะฮะปกติผมมักจะให้เครดิตนะครับว่า 3-4 คนแรกน่าจะอยู่รอดปลอดภัยน่าจะไม่มีการสวิงแต่รอบนี้เราได้เห็นนะครับว่าฝนนั้นมาแบบไม่ได้นัดหมายนะฮะหลายๆคนนะครับก็แทบจะเตรียมตัวกันไม่ทันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะฝนมาได้อย่างไรนะครับเซอร์ไพรส์จริงๆแต่พยากรณ์อากาศที่เข้าไปดูในหลายๆเว็บเปรียบเทียบนะครับให้ดูเนี่ยก็มักจะตรงกันนะครับว่า ฝนไม่น่าจะมีนะครับแล้วก็แดดน่าจะแรงมากๆดังนั้นเราถึงจะได้เห็นนะครับว่าเวลาที่กดมาเนี่ยน่าจะมีการสวิงกันอยู่คนที่ไม่มาคนนักแข่งชื่อดังหลายคนนะครับที่อาจจะหลุด Q2 ไปนะครับก็หลายคนหรือเปล่าไม่น่าจะหลายคนน่าจะมีคนเดียวฮะก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรเนี่ยนะครับก็กดมาในคันที่11ก็เจ้าตัวน่าจะมีโอกาสแก้มือได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่ไป setting อะไรผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ FP3 ในพรุ่งนี้ก็คอยจับตาดูกันนะครับน่าสนใจนะครับว่าในสนามแห่งนี้เนี่ยจะต้องไปลุ้นนะครับในส่วนของใครที่จะได้รับรางวัลนะครับก็คือเป็น BMW Award จะได้รับ BMW M5 นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะไปเป็นเป๊คโก้นะครับตามที่หลายๆคนคาดไว้หรือว่าจะไปเป็นแฟ๊บนะครับยังไงก็รอลุ้นคะแนนกันอีกทีนึงนะเมื่อเสร็จสิ้นสนามสุดท้ายที่บาเลนเซียแห่งนี้นะครับทุกคนสำหรับช่องทางการรับชมนะครับใครที่หลงลืมไปนะฮะพิมพ์ค้นหาได้ในช่องทางออนไลน์นะครับ Spo TV SPO TV ก็จะเจอแน่นอนนะครับแล้วก็บรรยายภาคภาษาไทยด้วยนะครับวันนี้ก็นาดุกรับหน้าที่คนเดียวไม่แน่ใจนะครับว่าในพรุ่งนี้จะเป็นนาเบสเข้ามาร่วมแจมหรือเปล่านะดังนั้นถ้า2คนนี้ประกบการบรรยายร่วมกันเมื่อไหร่นะครับก็มีทั้งไฮมีทั้งสาระให้เราได้เสพกันแน่นอนนะครับทุกคนโอเคนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันต่อไปนะครับว่าผลการ ฝึกซ้อมรอบ FP3 นะฮะจะเป็นอย่างไรจะได้ตัดสิน Q2 100% ย้ำนะครับว่า Q2 10 คันแรกในวันนี้ยังไม่ชัวร์สักคันนะครับอันดับอาจจะมีการสวิงกันอยู่รวมทั้งพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการ qualify นะฮะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เป็นแฟน F1 นะครับคืนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆก็จะเป็นการฝึกซ้อมรอบแรกนะครับ F1 ที่บราซิลแล้วก็เวลาประมาณเที่ยงคืนก็จะไปเป็นรอบที่2เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็จะไปทำคลิปนะครับจะไปวิเคราะห์ถึงการฝึกซ้อมในรอบแรกว่าจะเป็นยังไงก็ฝากไปติดตามในช่อง F1 Thailand กันด้วยนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ